ขณะที่ความเคลื่อนไหวของกปปส.เมื่อวานนี้นะครับแบ่งการเคลื่อนขบวนเป็น6สาย สวนลุมพินีนำโดยคุณวิทยาแก้วพระใดเคลื่อนไปบริเวณบริษัทเอ็มลิงนะครับอยู่แถวสุขุมวิท60
ค่ะ
กว่าเนี่ยนะฮะ
62ค่ะ
กปปส.ปทุมวันเคลื่อนไปที่หน้ากระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีกปปส.เวทีอโศกกับราชประสงค์เคลื่อนไปที่ NBT
ช่อง11
กปปส.ลุมพินีเคลื่อนไปที่กระทรวงทรัพยากรกปปส.ลุมพินีเช่นเดียวกันเคลื่อนไปที่หน้ากรมพัฒนาที่ดิน
ค่ะ
ส่วนกปปส.แจ้งวัฒนะที่นำโดยพระพุทธอิสระเคลื่อนไปที่สถานีโทรทัศน์ Voice TV ในกรณีของ NBT หรือช่อง 11 เนี่ยนะครับก็เป็นมวลชนที่ไปที่ NBT แล้วก็เข้าไปในบริเวณด้านนอกของสถานีโทรทัศน์ NBT เนี่ยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าคุณสมบัติบุญงามอนงค์เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
จะอยู่ในสถานีโทรทัศน์ NBT โดยคุณสมบัติเนี่ยก็ แจ้งเนี่ยนะครับในเวลาต่อมาว่าต้องหลบเข้าไปอยู่ในห้องแม่บ้านรู้สึกว่าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
เก็บของ ใช่เป็นห้องเก็บของของแม่บ้านนะคะคุณสมบัติว่าอย่างนั้นพอผู้ชุมนุมกลับออกไปคุณสมบัติก็ถึงออกมาได้คุณสมบัติบอกว่าการตามล่าตัวคุณสมบัติครั้งนี้สืบเนื่องมาจากที่คุณสุเทพตั้งค่าหัวเอาไว้1 ล้านบาทบนเวทีแต่คุณสมบัติบอกยังไงก็ตามยืนยันว่าจะเดินหน้าจัดกิจกรรมให้กำลังใจตำรวจต่อไปแล้วก็มั่นใจว่ากิจกรรมที่ทำเนี่ยเป็นไปโดยมีอารยะอหิงสาและปราศจากอาวุธมากกว่าการชุมนุมของคุณสุเทพ
นี่ก็หมายถึงคุณสมบัติบุญงามอนงค์แกนนอนวันอาทิตย์สีแดงหรือบก.ลายจุดนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็ยังมีกิจกรรมที่สน.ดอนเมืองนะครับนำประชาชนจัดกิจกรรมให้กำลังใจตำรวจที่ควบคุมการชุมนุม ร่วมกันร้องเพลงชาตินอกเหนือจากเพลงมาร์ชพิทักษ์สันติราษฎร์นำดอกไม้ไปมอบให้กับตำรวจ หลังจากออกมาจากสถานีโทรทัศน์ NBT ได้เนี่ยนะครับ จุดหนึ่ง